เมื่อนายบุญตาบ่นพึมพำเช่นนั้นแล้วก็ออกเที่ยวหาเล่นการพนันและดื่มสุราเมรัยไม่ใฝ่ใจในกิจการงานทั้งปวงก็มีนักการะข้างนั้น
ตโตปถายะนับตั้งแต่วาสนา ได้กลับมาอยู่บ้านหลังใหม่กับสามีก็สุขีสบายทุกประการเอกทิวสังครั้นอยู่มาณวันหนึ่ง วาสนาได้เห็นยายทองสา ได้ร้องไห้เศร้าโศกเช่นนั้นจึงรีบพลันถามไปว่า อ้าวแม่ แม่นเจ้าไปจังใดมาจังใดน้อแม่คือจังใดมาหอดพี่ละแม่แม่นเจ้าเป็นอีหยังคือจังไห้มาย่อยๆจังแต่ละแม่แม่นผู้ใดเฮ็ดอีหยังเจ้าละแม่
โอ้ยลูกหลาเอ้ย แม่ห้องไห้มาแต่นี้พอมีเรื่องเครื่องขัด แม่นี่โดนมากัดขาบข้อเทียบตายเมียน บุญธามันนำ มาตีขาบพ่อปันแม่นี่เป็นหมาแม่แต่ตาใส่กับบ่มองลำ แม่บ่บ่ให้แม่ได้อยู่น้ำ ญาติเปลืองข้าวและน้ำ อาหารเลี้ยงห่วงพา แม่นคือจังเจ้าเบาคือจังเจ้าวานันละวัฒนาเอ้ยบักพุนตามันขามันตีแม่ไล่แม่นี่มาจากบ้านจากซอง แม่บ่มีที่เพิ่งพาอาศัยก็จะได้เดินห้องให้มาเจ้านี่ละวาสนา
ปาโธไอ้กาเฮ็ดปานนั้นติละแม่เขาสั่งบ่เขาสั่งมาใจลายทำลายผู้ผู้สูงคาตอบสนองมันดาด้วยว่าจาโหดลายตีขาแม่เจ้าของไล่หนีจังติละแม่ แม่บ่ต้องน้อยอกน้อยใจดอกแม่เอ้ยวาสนาที่เบิ่งที่แง่งแม่อยู่คือเก่านั่นดอกในมือเขาไล่แม่หนีเขาบ่เลี้ยงแม่วาสนากติเลี้ยงแม่ให้อยู่สุขสำบายสิบ่ให้แม่ทุกข์แม่ให้บ่ให้แม่ยากแต่อย่างใด สิเบิ่งสิแลจนว่าแม่จนว่าวาสนาสิตายพุ่นละแม่เศร้าห้องเศร้าไห้ซะแม่
พี่น้องเอ้ยมาตั้งดีเลิศล้ำลูกสาวบ่ลืมคุณหวังปูนป่องสนองคุณพ่อแม่โตตีเพี้ยนเลียง นางบ่เคยเถียงปล่อยด่าบ้านด่าจากเถือคราวนี้ ดีเอาเหลือจังแม่นคูณจังแม่นคำปวดดีลำต่ำตะวันวาสนาเอ้ย แม่นี่แห่งยานเจ้านี่บ่ให้แม่อยู่น้ำอีกคนนั่นนะลูกหลาน
เฮ้